มาม่ามาเลเผ็ด โคตรเผ็ด วันนี้เรามาลองกันกันจ้ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนจ๋ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนางฟ้าพาแซ่บนะคะเพื่อนจ๋าเมนูวันนี้เด้อมาม่าเกาเอ้ยมาม่ามาเลเซียเผ็ดที่สุดในโลกเพื่อนจ๋ากับแก้มก็มีไก่ย่างแล้วก็มีหมูยอเพื่อนจ๋ามาเด้อจัดกันเลยจ้าเพื่อนจ๋า เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่ามากินด้วยกันเพื่อนจ๋าแล้วก็สวัสดีปีใหม่จีนด้วยนะคะเพื่อนจ๋าวันนี้วันตรุษจีนเด้อแต่ว่าก็ยังแต่ว่าก็ไม่ได้กินเจเพื่อนๆจ๋าก็กินอาหารเนื้อสัตว์ปกติเนี่ยเพื่อนๆจ๋านะจ๊ะมาจัดกันเลยจ้าเดี๋ยวขออนุญาตนั่งแบบว่าโอ้อาสุอาจาขออนุญาตนั่งแบบว่าให้มันถนัดถนัดนิดนึงเพื่อนๆจ๋าวันนี้ทดลองไมค์ด้วยไมค์มันมีแล้วแหละแต่ว่าบางครั้งมันก็ไม่ดังบางครั้งมันก็ดังก็เลยเกิดการรำคาญเพื่อนจ๋าก็เลยมาใส่ไปซื้อๆซะวันนี้จัดกันเลยจ้าเพื่อนจ๋ามาวันนี้ ดอกไม้มาดอกไม้ ดอกไม้ปลูกไว้เพื่อนๆจ๋าดอกไม้ปลูกไว้หน้าบ้านข้างบ้านมันช่วงเวลาออกดอกแต่ว่าก็ไม่รู้ว่ามันชื่อดอกอะไรแต่ว่าชอบมากตอนเป็นเด็กเก็บกดเพื่อนจ๋า <laughs> ตอนเป็นเด็กน้อยเก็บกดตอนเป็นเด็กชอบแต่งตัวด้วยเพื่อนจ๋าอย่าว่ากันเด้อแต่งพี่บ้าพี่บอไปสลังเพื่อนจ๋าคำแรกจ้าอืมไก่อืมได้อยู่หมูยออืมเพื่อนๆจ๋าลุ้นลุ้นไมค์มากเลยเนี่ยมันจะดังไหมเดี๋ยวดังเดี๋ยวไม่ดังนะอืมแซ่บหมูยอเด้อหมูยออืมอืมอร่อยอ่ะสองห่อสวยดี ไก่ ไก่ย่าง เป็นเครื่องเคียงเพื่อนจ้า อืม โมอ่ะ โมกินไหม มะเขือเทศ แซ่บ อืม ทำไมสวย อืม ลมเข้าปาก เอาไหมโม่ อืม อืม สองห่อ เบนจ้ะ หมูยอ ยุงกัด ไม่เห็นเผ็ดเลย ไม่เผ็ด อืม มาม่าเกาหลีเผ็ดกว่าเพื่อนจ้ะ อันนี้มาม่ามาเลยนะ เห็นเผ็ดเลย อืม มาม่า มามาม่ามาเลยอืมมาม่าเกาหลีเผ็ดกว่าเพื่อนจ้ะ เปลี่ยนท่า อืม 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 เพื่อนข้างบ้าน อยากกินไก่เหรอ รอนะ อืม หน่อไม้สวยมาก ชอบชอบ อืม เปรี้ยวดี อืม เอาไหม อืม ไก่ นั่งให้เรียบร้อย มั่ว เอาไหม เดี๋ยวมั่วกินอ่ะ อืม อืม แซ่บ หมูยอ อืมนั่งลงดูดิ เผ็ดตรงไหนไม่เห็นเผ็ดเลย เอ้ย เหลือนิดหน่อยเผื่อนจ้ะ เครื่องมัน ไก่ มันก็ อืม หมูยอ ถามว่าเผ็ดมากไหม ธรรมดาเพื่อนจ้ะ หรือว่าเรากินเผ็ด ไม่เผ็ด ไม่เผ็ด อืมเผ็ดวะ อืม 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 เพื่อน หมดแล้วเหลือเหลือแต่พริก มาม่าหมดแล้ว หมูยอ แตงกวา อืม โอเคค่ะเพื่อนจ๋า อิ่มแล้วเด้อ ท่านเพื่อนนะคะเข้ามาชมคลิปนี้นะคะชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ ให้กดแชร์และกดติดตามช่องนางฟ้าพาแซ่บด้วยค่ะเพื่อนจ๋าโอเคเจอกันคลิปหน้าเด้อสวัสดีค่ะบ๊ายบาย